สวัสดีค่ะ
มาต้อนรับ
ตอนนี้คุณครูมาเยี่ยมบ้านนะคะ ตอนนี้มาออกมาตั้งแต่เช้านะคะ ไม่รู้อยู่หลังไหนนะคะ โอ้โห ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงสุนัขนะคะ จะวิ่งหนีทันไหมคะเนี่ยคุณครู ดูทางซะก่อนนะคะ
อืม
เสียงวัวด้วยนะคะ มาสำรวจความพร้อม การเรียน ทางไกลผ่าน ดาวเทียม DLTV หลังไหนก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้มีรถมานะคะ ไปไม่ได้นะคะ
อะไรคะ
มาเยี่ยมบ้านเด็กค่ะ น้องมุกอยู่ปะคะ
หลังไหนคะหลังนี้
หลังนี้หรือเปล่าหลังนี้ มุกแบงค์อะค่ะ
รู้จัก ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักใช่ไหมคะ อ๋อ โอเคขอบ
แต่ก็ดู
คุณค่ะ ค่ะ ดูทางนะคะ ตอนนี้รถเข้าไม่ได้นะคะ ต้องเดินมานะคะ ต้องเดินเท้ามานะคะ โอ้โห เราเจอศัตรูเราแล้วนะคะ เพียบเลยค่ะ ตอนนี้ ไม่กล้าเข้าไปแล้วค่ะ มุก
ยืนโฮมได้ปะ
แบงค์ โอ้โห เสียง